พ่อโท
โอ้โห
คุณพี่ล้างอาหารกันแค่นี้
ก็บอกแล้วให้มาร้านพี่เขาก่อนไม่เชื่อ
ห้าร้อยแปดสิบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่เมกาพลาซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ให้งบมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทบอกว่าให้ไปหากล่องจุ่มมาจุ่มกับแม่
แล้วทำไมดูแล้วแบบเศร้าๆจัง
เผลอหน่อยนิดหน่อยคือ
เพราะว่า
กันนี้ใช่ไหมเราไปข้างนอกมาแล้วน้องฟิวสะพายลองชอมแล้วก็เอามาชิชิมาด้วยสองตัวมีคอผึ้งกับคอคิตตี้
อ่า
แล้วทีนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนแบบลงรถมามองกระเป๋าเอ๊ะทำไมเหลือแต่ผึ้งคิตตี้หาย
โอ้โหย
ทุกคนแล้วตอนนั้นรักมากแบบถามว่าเอาออกมาบ่อยไหมก็บ่อยแต่ไม่ได้บ่อยเท่าตัวอื่นอะไรเงี้ยแบบเพราะว่ากลัวมันดำอะไรอย่างงี้แต่เป็นคิตตี้ที่ชอบเองอะทุกคนแล้วเป็นมอนชิชิแล้วคือจะบอกให้แบบก่อนหน้านี้ใช่ไหมเขาขายกันมาแบบแปดร้อยเก้าร้อยใช่ไหมหนูได้มาหกหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยราคาดีมาก
อืม
แล้วแบบเหมือนอกหักอะทุกคนตัวที่รักมันหายไปแล้วอะ อืมก็เลยแบบหมดเรี่ยวหมดแรงในการทำงาน
เพราะว่าสายมันขาดไหม
ไม่ขาดจริงๆเพราะแบบอันเนี้ยมันก็แน่นระดับหนึ่งตัวที่เอามาผึ้งอ่ะหลวมมากทุกคน
อืมเศร้าเลย
แต่ไม่หายนะคิตตี้หาย
อ๋อ
อยากจะร้องอ่ะ
งั้นปิดคลิปเลยไหม
ปิดเลยบ๊ายบายทุกคน ไปทุกคนแต่ไม่เป็นไรเรายังได้พันห้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน
<laughs> ไหนอะมีไหมในตู้ไม่มี
หาอยู่ทุกคน
โหฟิลหายเฉย
เนี่ยจริงๆมันเป็นแบบนี้มันเป็นพวงกุญแจ
ตัวไหน
นี่มันเป็นคิตตี้เป็นชุดคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นพวงกุญแจ
อ๋อตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
โหฟิลเศร้าเลย
เฮ้ยคิตตี้โอ้โหเห็นแล้วเหมือนมาย้ำใจตรงเนี้ยทุกคน
ไหน
คิตตี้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  โอ้ยที่นี่มีกิฟคอใหม่ด้วย
นี่เหรอคะ
กิฟซาริโอคอใหม่
ว้าวเลยนะคะ
เนี่ยที่มันสี่ร้อยห้าสิบทุกคนคอใหม่ ไหนนะว่าชิชิคิตตี้ไหนนะ
นี่เปล่า
ไม่ใช่ไม่มี
รู้สึกว่าช่วงนี้มอนชิชิเยอะมากเลยนะคะน้องฟิล
ใช่ทุกคนเพราะว่านี่ไงเขามีเป็นพวกแบบนี่ เป็นจุ่มซอนนี่เป็นแบบนี้
อ่าฮะ
ไม่ใช่ซอนนี่สิมันเป็นแบบฮิปเปอร์ใช่มันชิชิฮิปเปอร์นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่ตัวนี้เท่าไหร่แปดร้อยเก้าสิบนะจ๊ะคือตัวที่น้องฟิวได้เลยน้องฟิวได้ตัวแพง
อ่า อือหือ
เป็นไงล่ะ ใช่คือจริงน้องฟิวอยากมาตามหานี้ด้วยแบบยังไม่แก่เพราะน้องฟิวมีกระต่ายแล้วสองสีเหลือ baby baby แม่ได้สีชมพูแล้วก็เหลือ original น้องฟิวไปดูของรุ่นน้องมา original ที่เป็นตัวผู้หญิงน่ารักมาก นั่นแหละ
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ชั้นล่างค่ะมันมีแต่ไม่รู้ปิดไปหรือยังร้านนั้นหกร้อยยี่สิบแต่ร้านนี้หมดแล้ว
อ้าวหมดเหรอ
ร้านนี้ไม่ตรงนี้
มีไหม
มีค่ะอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนคะ
อันนี้ลดแล้วเหลือจุ่มละหกร้อยห้าสิบ
อืมโอ้ยสีชมพูออกไปแล้ว
ใช่สีชมพูหนูมีแล้วไงหนูก็ได้แล้วเหมือนกัน
รอ
ใช่ถ้าอยากดูตอนน้องฟิว react ก็ไปดูได้นะคะเดี๋ยวรอพ่อตัด
เฮ้ย ได้ตอนไหน
อ้าวก็ตอนนั้นหนูซื้องบเท่าไหร่นะจำไม่ได้ สามจุ่มสีแดง
รอ
ไปหากล่องจุ่มสีแดงแล้วก็แกะมาได้สีชมพู
อือหือ
ใช่แล้วสีชมพูอยู่บนห้องน้องฟิวอุ้ย spoil ไปในคลิปนั้นต้องลงก่อนนะ
โอเค นะฮะ
มอนชีชีสองร้อยเก้าสิบ
อืม
เดี๋ยวเรามาลบงบก่อนทุกคนมา นี่นะคะ งบเราพันห้าถ้าเราเอาอันนี้ไปสองร้อยเก้าสิบตั้งแต่หนึ่งพันสองร้อย
อ่าฮะ
อุ้ยอันนี้ละกันไหนดูคอลเลกชันก่อนคือน้องฟิวเห็นมาสักพักแล้วยังไม่ได้สักที นี่ให้ทานหนูอยากได้ตัวไหน
ไม่แน่ใจอ่ะ
อยากได้ตัวนี้ เนี่ยน้องเป็นเหมือนแบบ อะไรอะน้องคือ เหมือนน้องถืออะไรสักอย่างอยู่อะทุกคนเนี่ยอันเนี้ย น่ารักนะแล้วดูงานจริงน้องอะให้ดูตัวนี้
อือฮึ สวยอยู่นะ
น่ารักมาก
ได้นะไปวางไว้บนโต๊ะ
จัดไปทุกคนเอาไปหนึ่ง
เอาไหม
ได้มาอันนี้คือมันยังเต็มบล็อกอยู่เลยนะ
อยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้ตัวนี้ผู้หญิงคนนี้
อ่าเอาไป
อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ย
จ้า
มา
เอามาจุ่มหนึ่งนี่
นี่แล้วกัน หนึ่งจุ่มแปลว่างบเราก็จะเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ไป ดูก่อนดูต่อดูต่อฝั่งนี้ฝั่งนี้
อุ้ยอันนี้ที่ทับกระดาษสวยอ่ะฟิล
มันคือที่ทับกระดาษเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดิสนีย์ด้วย
ใช
อุ้ย่อันนี้มอลลี่คืออะไรอ่ะพวงใจมอลลี่ทำร่วมกับน้องเหมียวดีโม่ตั้งแต่เราซื้อกล่องสุ่มมาเลยยังไม่เคยมีดีโม่เลยนะทุกคน ดีโม่น้องคือตัวนี้อ่ะ
สวยดีนะงานเขาดีนะ
ใช่รายละเอียดสวยมาก อันนี้สี่ร้อยสามสิบบาทนะคะทุกคนแล้วก็มีฝั่งไหนอ่ะตัวนี้นี่ที่เราเคยจุ่มไป น้องฟิวได้ตัวนี้นะ แล้วก็มีอันนี้ทุกคนสายชาร์จอุ้ยสายชาร์จของอะไรอ่ะสเกลแพนด้าทุกคนสวยมาก
มีสองหัวเหรอมีสองแบบเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอ๋อใช่ใช่ใช่มีหัวสองแบบเลย
เฮ้ยอันนี้ดีนะเนี่ย
ก็คือหัวหลักจะเป็นอันนี้หรือว่าจะเอาอันนี้เสียบชาร์จก็ได้
อ่า
มันได้หมดเลยทุกคน
นี่ไงหัวเขาจะมีเขา
มี ไทซีกับไทธรรมดาเงี้ย
อ่าใช่ครับ
แล้วก็เสียบอันเนี้ยปักเข้าไป
อ่า
ถือว่าดีอันนี้
อันนี้ดีนะ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
อืม
ถือว่าคุ้มราคาเขา นี่ฝั่งนี้อันนี้มาใหม่ เป็น Cry Baby ที่เป็นน้ำหอม คือตอนนั้นน่ะครูที่สอนทีแกตน้องฟิวมาใช่ไหมเขาเอามาฉีดแล้วแบบกลิ่นหอมมากแต่จำไม่ได้ว่าเขาได้ตัวไหนแต่เนี้ยมาใหม่
อืม
โอ้ยทุกคนรู้สึกอ่อมๆนะน้องฟิวเนี่ยเออรู้สึกแบบ
เออไงไงวะ
เงยเงยจอยจอย
<laughs>
ไอ้นี่อะไร Happy all the time เป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะเขาเขียวๆอ่ะฟิล
น่ากลัว <laughs> แต่มันก็แอบน่ารักอยู่แล้วก็มีฝั่งนี้ทุกคนน้องเมียวปีศาจไหม อืมหรือว่าเราจะไปดูม่อนจีจีข้างล่างแล้วก็เอาจุ่มนี้ไปกันจุ่มหนึ่ง
ได้ค่ะอ่ะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้างล่างปิดหรือยังถ้าถ้ามันปิดแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาใหม่
ได้ค่ะอ่ะไป
แต่ตั้งต้น
อ่ะไปค่ะน้องฟิลได้มาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไม่แน่ใจว่าอยู่ชั้นสามหรือว่าชั้นสี่
ได้ค่ะเดี๋ยวไปตามดูกัน
ไปค่ะทุกคนน่าจะอยู่ชั้นไม่ก็ชั้นล่างนี่แหละทุกคน ชั้นห้าร้านที่อยู่ใกล้ๆ Ultimate Toy
อ่ะฮะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน ใช
งบเห่ลืออยู่พันกว่าคิดว่าได้ไหมสักสามจุ่ม
อาจจะอาจจะอาจจะได้อยู่ ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะยังไหว
เสียงเราอะไม่ค่อยไหวอะ
จริงทุกคนคือมันแบบรู้เลยว่าเสียใจ โอ้ทุกคนตัวรักตัวห่วงแล้วตอนแรกกะว่าจะไม่เอามาแล้วด้วยตอนแรกแค่แบบเพราะว่าในกระเป๋าใช่ไหมมันมีผึ้งอยู่แล้วแล้วทีนี้ก็แบบ เออมันดู น้อยๆเนาะ เอาแบบคิตตี้มาดีไหม เฮ้ยไม่น่าเลย
เอ้ยไว้เดี๋ยว
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรเก็บสะสมไว้นะคะอย่าเอามาใช้ โอ้เออหมดไฟเลี้ยวเนี่ยดูเสียงอ้อยเลยอ่ะ
<laughs> เออ
เหมือนทุกคนน่าจะชอบที่น้องฟิวแบบดราม่าของหายเหมือนปาวนั้นวีนปาววันนี้ร้องไห้ นี่ไง
ไหนคะร้านไหนคะน้องฟิล มีไหมเอ่ย เอ้ยมี
อุ้ยพี่เขาวันนั้นหนูแก่มาหนูได้กระต่ายชมพู
อืม
จริงพี่เขาเลือกให้
ลา
ใช่ถือว่าเด็ดเลย
ดีเลยใช่ไหมคะ
จริงมาวันนี้เราจะมาเลือกนะคะทุกคนวันนี้เป้าหมายของเราเอาจุ่มเดียว
เอากี่จุ่ม
เป้าหมายของเราคือเราได้แน่นๆแล้วเราจะเอาอ่อนๆเพราะน้องฟิวอยากได้ตัวนี้
อืม
original แต่เป็นผู้หญิง
ไหนคะ
ตัวนี้คนนี้
อืม
บอกเลยว่าม่อนชิชิเวอร์เนี้ยหนูมือดีมากหนูได้ตัวที่อยากได้แล้วต้องสองตัว
จริง
อันนี้แน่นอันนี้กระต่ายแน่นอน
โอ้ยอย่างนั้นเลย
ใช่ อันนี้อันนี้บอกเลย original ผู้ชาย
ใช่
ใช่อันนี้
<laughs> มัวเปล่า
เลือกไว้ อันนี้ก็แน่นอันนี้ไว้ก่อน
แน่นนี่คืออะไรก่อน
แน่นๆก็คือเป็นพวกหูตั้งๆเนี่ยทุกคน
เฮ้ยจริงๆเขาหากันนะ
หนูมีแล้วไง
โอ้ย
สองสี่แล้วด้วย
<laughs>
หนูว่าสองจุดเนี้ย หนูว่าอันนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือน้องตัวนี้แน่นอน
อือหือ
โอ้ยทุกคนแต่คือมันมีระดับความหายากนะอันนี้หายากมียี่สิบในหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อันนี้ยี่สิบสี่ในหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดู โอ้โห
เอาดีๆนะ
อันนี้หนูว่าอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นเป็นเบบี้
อ๋อถ้าเกิดว่าเขาจะแน่นๆน่ะก็คือหูเขาตั้ง
ใช่แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะทุกคนไม่ได้เหมือนซันนี่เอ็งเจิลที่แบบแน่นเลยอ่ะ
อืม
ขอจับกัน
คิดว่า จุ่มไหนคะ
จุ่มนี้แหละ ใช่เลย ใช่เลยทุกคนเนี่ยตัวบอกเลยว่า
ชัวร์
original แน่นอนเนี่ยตัวเนี้ย บอกเลยว่ามาแน่อ่ะ
จริงนะถ้าเปิดมาไม่ใช่
ใช่ ใช่จะเอายังไงก็ได้ไม่เอากระต่ายแต่ว่ากระต่ายซ้ำก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวไปขายต่อแปดร้อยเก้าสิบเลยนะ
<laughs> อืม โอเค
นี่ก็จุ่มนี้หนึ่งจุ่มเป็นจุ่มที่สองนะคะทุกคน
อ่ะ ราคาเท่าไหร่คะน้องฟิว
หกร้อยยี่สิบบาท
อ่าร้านนี้จะถูกหน่อยนะครับ
เดี๋ยวใส่รวมกันก็ได้ค่ะ ลบหกร้อยยี่สิบเหลือห้าร้อยเก้าสิบยังได้อยู่
อ่าโอเค เอาไปค่ะน้องฟิวได้มาแล้ว อะไรครับเบรกแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้ยสวยมาก อุ้ยทุกคนมีเฮอร์ไมโอนี่ด้วยโอ้สวยจัง เพิ่งเห็นเมื่อกี้
อันนี้ Pop Mart ด้วยนะ
ใช่ ถือว่าเด็ดเลย ของเด็ดของเด็ด
ไปดูร้านพี่หมวยกันมีอะไรบ้าง
ไป พี่หมวยมีมันชิชิให้ดูไหม
เออไปถามพี่หมวยดูมีหรือเปล่า
มันชิชิคิตตี้ เสียงอ่อยอะทุกคน
<laughs> ลำพึงลำพัน
จริง โดโดโดเสียใจจังเลย
ไปเดี๋ยวมาร้านพี่หมวยกันนะครับทุกคนมาอ้าวร้านพี่เขาก็มีเหมือนกันนี่ไงสวัสดีคร
ตัวพัระเอก
บ เออนี่ไง
พ่อฐา
โห
คุณพี่ล้างหันกันแค่นี้
ก็บอกแล้วให้มาร้านพี่เขาก่อนไม่เชื่อ
ห้าร้อยแปดสิบ
หกร้อยห้าสิบหกร้อยยี่สิบแล้วก็
ไม่หนูซื้อแพงสุดหกร้อยเก้าสิบแล้วก็มาหกร้อยยี่สิบแล้วก็เจอหกร้อยห้าสิบแล้วก็เจอ
ลา นี่แล้วร้านพี่หมวยดูนะครับห้าร้อยแปดสิบบอกแล้วให้มาร้านนี้ก่อน
ห้าร้อยแปด โอ้ทุกคนประหยัดกว่าตั้งสี่สิบแน่
<laughs> ที่นี่ราคาดีที่สุดแล้ว
โอ้ทุกคน ไม่คือรอบก่อนหนูมาเขาบอกหมดไงใช่
เออ
ก็เลยว่าแบบยังไม่มา
พี่เขาเติมของตลอดอยู่แล้วอ่ะจะถามอะไรพี่เมื่อกี้
มีอันนั้นไหมคะพวงกุญแจมอนชีชีที่เป็นคิตตี้อะค่ะใส่ชุดคิตตี้
เป็นไง
ไม่มีแต่ว่าวันนี้เราจะเอากล่องจุ่มกลับบ้านค่ะทุกคน
เอาอะไรไปดีวันนี้น้องฟิว
น้องฟิวว่าจะดูอันนี้มีเป็ดด้วยนี่ไงนี่
ไหนฮะ
มีเป็ดอันนี้
อันนี้คืออะไรก่อน
นี่ไง upside duck แต่ว่าเป็นหัวแบบนี้
อือ
มีกระเป๋าตังค์ด้วย
อ๋อ งบเหลือเท่าไหร่
งบเหลืออย่าดูก่อนนะคะ เหลือห้าร้อยเก้าสิบ
อุ้ยยังได้อยู่
อันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบเลยคนใจเย็น เราจะมาจัดสองจุ่มสุดท้ายที่ร้านที่เขาเลยห้าร้อยเก้าสิบมาดูกันบวกลบเลขอันนี้น้องฟิวก็มีแล้วแต่ว่าได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ป่ะ
จริง
ใช่น้องฟิวได้แฮมเบอร์เกอร์ไปทุกคน นี่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอันที่แม่อยากได้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าแม่อยากได้อะไร ทุกคนวันนี้แบบหมด energy มากแอบแบบมี
แล้วถ้าเกิดกลับไปแล้วเห็นอยู่บนรถอ่ะ
ดราม่า โอ้ยเดี๋ยวดีดเลย เฮ้ยเห็นว่าชิชิแล้วหมั่นไส้ เฮ้ยถ้าหนูซื้อปุ๊บนี่หนูเหลือสิบบาทเลยนะเอาอีกจุ่มนึงเนี่ย
ลา
มาทุกคนเรามาดูกัน มีอันไหนมาใหม่บ้างไหมคะ
ก็นี่ไงตอนนี้ฟิลมีสองใช่ไหมถ้าจุ่มอีกจุ่มหนึ่งก็ได้นะ
ใช่ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยแต่หนูจะได้ซ้ำไหมก่อน
เออ นั่นไง
ใช่นั่นแหละประเด็นเพราะแม่มีตัวนี้แล้วผู้หญิงหนูมีเนี่ยเรามีสามตรงนี้แล้วทุกคน
อือหือ
นี่นี่นี่ อุ๊ยสีน่ารักมากเพราะปกติอ่ะมันจะเป็นสีเข้มใช่ไหมทุกคน
เฮ้ยต้องตาม อือหือ
เอองั้นเรามาเปลี่ยนเป้าหมายกันมาว่าชีซี secret กันดีกว่าอันนี้ในบล็อกนี้ออกยังคะยังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อ
เดี๋ยวก็โดนล่อซื้อหมดหมดบล็อกอีกอะ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้แน่นกระต่ายหรือเปล่า
จริง
อันนี้อันนี้กระต่าย
โอ้โห
ทำไมมันกระต่ายเยอะจังอันนี้ไม่ใช่
มีแววที่จะเป็นตัวไหน
ตัวไหนไม่รู้ที่ไม่ใช่ secret
<laughs> โอ้โห ทุกคน
วางไว้กันอันนี้ไม่ใช่ ไม่
ขนาดนั้นเลย
ใช่บอกแล้วว่าอันนี้มันมันมันง่ายอ่ะทุกคนง่ายอ่ะน้องๆทุกคนอย่าหมั่นไส้เลยนะคือคือเราแบบหาอะไรที่มัน happy เติมเต็มชีวิตเพราะเมื่อกี้เศร้าไปแล้ว หนูว่าอันนี้อันนี้มันหนักไป
ยังไง
อันนี้ก็แน่นอะทุกคนยังไง
วางมั่วหมดละ
จริงลืมหมดแล้ว ไม่หนูว่าอันนี้แหละ ไม่แต่หนูว่าอันนี้ baby
อันไหน
อันนี้น่าจะเป็น baby เนี่ยไม่ก่อนเนี่ยอันนี้มัน มันไม่แน่น อ๋อ
<laughs> เขย่าจนลืมอ่ะ
อันนี้ไป
secret อ่ะเอาเก็บหมดแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นอะไร
ใช่อันนี้อันนี้อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะสิอันนี้อาจจะเป็นกระต่ายสีเหลือง
<laughs> อ่ามาเปลี่ยนเป้าหมายก็คือวันนี้ได้ไปสามจุ่ม
ใช่
อืม
ทุกคนว่าไง
ก็ไม่รู้นะ ต้องลองดู
หนูว่ามันโลนนะทุกคน เนี่ยอ่ะไอ้ไม่เอง baby
อื้อหื
สรุปไม่ใช่เป็นแค่
อ
secret
<laughs>
โทโทโท
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ดีนะเนี่ยไม่เอาเครื่องชั่งมาด้วยเนี่ย
จริงเหมือนที่เขาแบบ Sonny Angel อะไรเงี้ยเขาช่างกันเลยนะ
เหรอ
ไม่ Crybaby Powerpuff Girl เขามีแบบช่างให้เลยนะ
อือหือ
อันนี้แหละไป
อ่ะ นี่เลือกนานมากนะทุกคน ถ้าใช่นี่กรี๊ดเลยนะ
สรุปได้จุ่ม ใช่หนูจะกลายเป็นเซียน
อ่ะไป ร้านอะไรก่อน
Million Ultimate Toy นี่
เออ ราคาเป็นไง
โหทุกคนค่อนข้างที่จะดีเนี่ยห่างถ้าสมมติห่างจากร้านบนเป็นร้อยเลยนะ
ใช่ครับ
โถทุกคนราคาดีมาก
อ่ะ จุ่มละ
ถึงแล้วห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบบาทนะ เมื่อกี้ไปเจอแพงสุดมาหกร้อยห้าสิบ
ใช่
แล้วก็ฟิลไปซื้อมาหกร้อยยี่สิบว่าถูกแล้วมานี่ห้าร้อยแปดสิบ
ใช่ ห้าร้อยแปดสิบ
โอ้โห
ไม่เคยเห็นเหยียบเลขห้า โอ้
<laughs> นี่เลยนะ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับผม ครับ
นี่นะคะทุกคนงบพันห้าของเราเหลือสิบบาทโอ้โหเป็นไปได้สรุปก็คือได้ไปสามจุ่มเป็นม่อนชิชิหมดเลยนะคะถือว่าเป็นการยอมใจของเรา <laughs> ก็ได้เป็นแบบกล่องจุ่มแบบนี้นะคะเป็นหนึ่งจุ่มแล้วก็เป็นฮิปเปอร์ไปสองจุ่มนะคะเดี๋ยวเอาไปแกะกับแม่นะคะทุกคนรอดูด้วยว่า secret ออกหรือเปล่า
เดี๋ยวมาตามลุ้นกัน
ใช่ค่ะก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ